มุสลิมทัวร์ของดีเมืองสงขลา สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา บ่อเก๋งคือปราการรักษาด่านหน้าของเมืองสงขลาเก่า ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งแหลมสน สร้างขึ้นประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ประกอบด้วยเชิงเทิน ที่ตั้งปืนใหญ่ อาคารที่พักของผู้รักษาป้อม บ่อน้ำและซุ้มประตู เมื่อมีการย้ายเมืองสงขลามายังฝั่งบ่อยาง ตัวเมืองสงขลาในปัจจุบัน ได้มีการสร้างป้อมปากแม่น้ำแหลมทราย เพื่อคอยป้องกันเมืองสงขลาฝั่งบ่อยาง ปราการบ่อเก๋งจึงถูกปล่อยร้างไป ปัจจุบันบ่อเก๋งยังมีซากโบราณสถานสิ่งหนึ่ง ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ นั่นคือซุ้มประตู ซึ่งสร้างโดยอิฐถือปูน มีสันหลังคาโค้งงอน การปรากฏลักษณะสถาปัตยกรรมดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณเขาหัวแดงในอดีต ทั้งนี้กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สถานที่แห่งนี้จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา
ที่วันนี้เรามายืนอยู่ที่บ่อเก๋งนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานอีกสถานที่หนึ่งนะครับของพื้นที่ตำบลหัวเขา ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นเป็นที่เก็บภาษีอากรของเจ้าเมืองในอดีต เมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มนักเดินทางไม่ว่าจะเป็นของที่ที่เดินทางมาจากประเทศจีนเนี่ยนะครับจะนำเรือสำเภาเนี่ยเล่นผ่านจากปากอ่าวไทยเพื่อจะไปเก็บรังนกที่เกาะสี่เกาะห้า ก็จะเข้ามาทำการเสียภาษีอากรผ่านเส้นทางตรงนี้นะครับ ป้อมบริเวณตรงนี้นะครับจะมีอยู่สองป้อมตรงนี้อยู่พื้นที่ตำบลหัวเขาที่ตรงข้ามนี้ที่อยู่ทางฝั่งบ่อยางนี่มีอีกป้อมหนึ่งซึ่งเป็นป้อมสังเกตการการเดินทางของเรือสำเภาในอดีตต้องมาแวะจ่ายภาษีอากรเสร็จแล้วก็ต้องมาแวะ ดักน้ำที่บ่อเก๋งตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยถ้าดูว่าสภาพพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นเป็นอาคารที่สมบูรณ์มากที่เรียกว่าอาคารเก๋งหรือว่าปัจจุบันจะใช้กับเรือประมงพาณิชย์ก็เรียกว่าเก๋งที่อยู่เป็นที่พักที่อะไรและก็ตรงนี้ปัจจุบันนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลหัวเขานะครับแล้วก็ เป็นจุดพัก ให้กับกลุ่มที่ เข้ามาปลูกป่าชายเลน หรือว่าปล่อยลูกปูในทะเลสาบสงขลาของเรา คือโดยโดยความเชื่อของจีนเนี่ยสร้างอาคารขึ้นมาต้องให้น้ำไหลลงผ่านและฝนต้องตกลงทางบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะไหลออกทางสองด้านนะครับนี่คือความเชื่อของจีนคือถ้าสร้าง ทำมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับจะได้อยู่มีความยั่งยืนร่มเย็นเป็นสุขในในในพื้นที่ แล้วก็เรื่องเล่าตรงนี้มีเล่ากันว่านะครับเมื่อก่อนบริเวณนี้จะเป็นเป็นป่าและเป็นภูเขาที่ว่าติดอยู่กับตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมี เรื่องเล่าตรงนี้นะแต่บันทึกของกรมศิลปากรเนี่ย ยังไม่แน่ชัดว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย มาพักแล้วด้วยมาล่าสัตว์ตรงนี้แล้วด้วยอันนี้คือคือเรื่องเล่าจากพื้นที่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าโดยบันทึกของกรมศิลปากรเนี่ยบันทึกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมา หยุดแค่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วส่งทหารคนสนิทเข้ามา ต่อเรือบริเวณที่ทุ่งบ่อเตยที่จะเข้าไปด้านในนะครับถึงสามสิบลำนะครับเป็นเรือรบที่อยู่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาทุกวันนะครับคือตรงนี้เรียกว่าเมืองสงขลาเก่า ถ้าเมืองเก่าสงขลาคือฝั่งบ่อยางนะครับตรงนี้เราต้องเรียกว่าเมืองสงขลาเก่าซึ่งซึ่งกำลังจะผลักดันไปไปสู่มรดกโลกนะแต่จะได้เป็นเมื่อไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับโอกาสและเวลากับตรงนี้นะครับแล้วก็หลายฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับในจังหวัดสงขลาเองหรือว่าต่างจังหวัดนะครับจะเข้ามา ทำลายวิชาและก็มาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อนำไปประกอบความรู้ของตัวเองนะครับเพื่อไปใช้ในอนาคตข้างหน้าและการจะไปเดินไปสู่มรดกโลกตรงนี้ด้วย เชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมรายการทีวีรอมฎอนตรงนี้อยู่นะครับท่านอยากจะเข้ามา ชมเมืองเก่านะครับซึ่งมีป้อมที่สมบูรณ์อยู่ ในตำบลหัวเขาเนี่ยทั้งสิบแปดป้อมยังมีความสมบูรณ์อยู่อีกนะครับท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองสงขลาเก่าตรงนี้ได้นะครับติดต่อผ่านต้องช่องทาง เฟซบุ๊ก ของเพจชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนจะมีให้กับท่านอยู่แล้วในนั้นนะครับ